ถึงแล้วฮะ จุ่มยักษ์บางใหญ่ อยู่ทางเข้าสิ อย่างสวย เป็นธีมคริสต์มาส ตกกลางคืนน่าจะแบบไฟสวยนะ ไปครับเราไปจองคิวกันดีกว่า สดที่นี่ จุ่มยักษ์บางใหญ่อะ จองคิวแบบว่าเป็นซุมนะฮะ ต้องนั่งรอก่อน ร้อนเลย แล้วก็ว่านั่งรอคิวแล้วก็มาดูข้างในกันก่อน โอ้โห แบบที่เขา ดูกันเลยนะฮะเนี่ยอ๋อ แต่ว่าปกติเขาจะมาช่วงเย็นๆนะ หรือว่าช่วงที่มืดๆหน่อย จะได้แบบว่าสัมผัสกับ ความไฟที่สวยงามแล้วก็นี่นะฮะ น้ำก็ เป็นสีออกแนวสีฟ้าๆนะฮะ สวยโคตรบรรยากาศดีมาก แต่ว่าอย่าง มันต้องแบบ ตกกลางคืนหน่อยว่าแบบเย็นๆค่อยเปิดไฟสวยๆอย่างเงี้ย ตอนนี้ไฟยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าบรรยากาศโคตรดี นี่ ระหว่างรอเราก็ต้องแบบถ่ายรูปเก็บทุกมุมนะฮะ โอ้โหธีมคริสต์มาสเป็นธีมที่สุดยอดมาก โอ้มาถูกช่วงนะฮะ แต่ว่าจริงๆคริสต์มาสเลยไปละอันนี้เข้าสู่ช่วงปีใหม่นะครับเนี่ย โอ้โห เรา ไปหาโต๊ะดีกว่าครับผมเราได้โต๊ะแล้ว ไม่แน่ใจว่าโต๊ะอยู่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเดินไปก่อนบรรยากาศโคตรดีนะฮะ อืม เดินไปดูกันดีกว่าครับบรรยากาศที่นี่ โคตรจะดีเลย นี่ สุดยอดของ ความสวยงามผม จริงๆอ่ะที่เคยไปก็จะไปที่หนึ่งจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าลำลูกกานะฮะอีกสาขาหนึ่งอันนี้สาขาแรกนะครับ ก็คือสาขาบางใหญ่ ซึ่ง เราเดินมาน่าจะปิดครับโต๊ะเราตรงนู้น ต้องเดินอ้อมอ่ะเจอโต๊ะแล้ว แต่เดินผิด <laughs> เดินผิด ต้องเดินไปตรงนู้นแน่ จะบอกว่าตรงกลางก็สวย รอบนอกก็สวยเหมือนกันนะครับผมเป็นน้ำเหมือนกัน ต้องเดินอ้อมนู้นปะ ใช่ใช่ ไปฮะ เดินอ้อมมากันดีกว่า สวยขึ้นแล้วก็นี่นะฮะ ในสุดเราก็ถึงโต๊ะของเราแล้ว นี่เลย ว้าวบรรยากาศโคตรดี ดู โอ้โห สีน้ำ สวยเนาะเขาแต่งแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้แต่งเวอร์อะ แล้วบรรยากาศโคตรดีนะฮะ นี่ ผมจะร่วงหรือเปล่านะยังยังไม่ร่วงอ่ะบรรยากาศดีนะ โคตรดี บรรยากาศดีโคตร
ไม่ตอนแรกเลือกฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ เห็นไหมพาว
แล้วนี่คือเมนูโอ้โหเมนูแต่ละอย่างนี่คือ
พาวมานั่งข้างตรงนี้
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มแต่ว่ามี
จะให้ตายาย
เครื่องเคียงกันเยอะนะฮะเนี่ย
ระวังตกน้ำปลาล่ะ
ดูไวๆดูไวๆโอ้โห ดูดิ โคตรน่ากิน เออใช่ใช่ มาเดินมาถึงสักที หลังจากถ่ายรูป นี่เขาเรียกว่าเริ่มแจกอาวุธนะฮะแจกอาวุธกัน
นั่นไง
ดูครับระหว่างนี้ก็เลยโอ้แดดแรงๆอะไรเนี่ย ว้าวของเริ่มมาแล้วฮะ นี่คือยำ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  ยำวุ้นเส้น แล้วนี่คือยำแซลมอน โอ้โห นี่นี่เริ่มมีการกินกันนะครับไม่ไหวครับ ระหว่างรอจิ้มจุ่มนะฮะ อือหือ โอ้โห ขอยืนดูดิ ใหญ่โคตร ดูฮะนี่คือ มาแล้วครับหนึ่งชุดซึ่งแบบดูลักษณะ ดูดิดูดิดิ ใหญ่จนแบบน่ากลัว
อันนี้จะเป็นสมุนไพรนะครับ
วางตรงกลางครับโอเค มาครับจิ้มจุ่มพร้อมกับนี่ฮะ โอ้โห
เดี๋ยวน้ำดำไว้ด้านนู้น
อันนี้จิ้มจุ่มที่มาดูสังเกตดีๆครับผมนี่คือเครื่องเคียงนั่นคือหม้อคือคนละไซส์กันเลยอะ
ยักษ์ไหมล่ะ ไม่ในรูป อ่ะพาวมากินเลย เอามะนาวออก
ครับผมอันนี้มาครับ
อันนี้
อ่าอันนี้
อันนี้อันนี้ผัก
มาเสิร์ฟ
อันนี้
แล้วก็ปลาครับผมปลามาแล้ว
มาหน้าแม่ ปลาตรงหน้าแม่เลย
โอ้โห
อ่ะว้าวหน้าแม่
ปลา ตรงหน้าแม่มีอะไรอีก
อันนี้หมู
อันนี้หมูใช่ไหมครับ
อ่ะหมูก็หน้าแม่เลยอ่ะ
หมูมาอีก อ่าหน้าแม่อ่ะหน้าแม่
เนื้อไว้ด้านโน้นอ่า อันนี้หมูกับปลาเนื้อด้านโน้นโอ้โหสุดยอดจบ
โอ้โห และนี่คือมาเสิร์ฟแล้วผมอันนี้จานปลานะครับ
เนื้อถาดใหญ่ เอา
แล้วก็หมูจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือจิ้มจุ่มอีกหม้อหนึ่งเนาะ
เล็กที่ไม่เล็ก
เอาไปใกล้ๆเอาไว้ด้านเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอน้ำมานะ
แล้วก็นู่น อันเบ้อเริ่มเลยอยู่นู่นแล้วถูกส่งมอบไปฝั่งนู้นแล้วครับริมน้ำซึ่ง
ผักจะได้เสร็จ อ่ะเอาไปเลย
โอเคแล้วก็มีหม้อมาเสิร์ฟเพิ่มนะฮะเนี่ย
ปลาหลบปลาหลบ
โอเคครับว้าว
อันนี้จะเป็นเตาจิ้มจุ่มซุปน้ำดำนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ จ้า
โอ้โหซุปน้ำดำแล้วนี่คือซุปน้ำสมุนไพรนะฮะ
กาสูน้ำดำโอเคค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวรอผักลงก่อน ชอบหัว
โอเคครับ มาเพิ่มผมตำไทย
ใช่อ่ะยายตักก่อน
โอ้ยายก่อนเลย นี่ ของดีมา ของดีมา เอาพี่มีไหม
เอาไหมคะเบียร์ไม่เอา
ใบเดียวครับ
เหลือคนเดียว
ของแซ่บมา หวานหวานหวานปาก
ขยับมาก็ได้นะ
นี่ครับตำหลวงพระบางที่แบบของดีนะฮะบอกเลยว่าใครเคยกินแล้วน่าติดใจนะนี่
เออเปิดผ้าม่านเดี๋ยวไม่ว่าจะเปิดผ้าม่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ พร้อมแล้วขึ้นได้เหรอ
นี่ เทเองนักเลงพอ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มาฟ้า ยิ้มด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มีกิจกรรมสำหรับเด็กๆด้วยครับผม ทาสีน้องก๊อตฉี่บ้านอ่ะฮะ โอ้ เพิ่งรู้เนี่ย มีให้อาหารปลาด้วยนะครับเนี่ย เห็นเขาให้อาหารปลาเราก็อยากให้มั่ง
ขวดขวด
อ๋อ อ่า นี่ฮะ อาหารปลา นี่คือเริ่มแบบออกเย็นๆโพล้เพล้นะฮะ เขาเริ่มเปิดไฟแล้วบรรยากาศก็ดีเลย อันนี้โซนข้างหลังนะ สวยอ่ะ อ่ะ อ่ะ
โอ้โห
อ่ะ แจกอาวุธแจกอาวุธ มาดูการให้อาหารน้องปลาของเรา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปลาค่อยมา ไม่แบบจู่โจม ไม่จู่โจม ไหนให้อาหารปลาแบบมีปลาเปล่า สำหรับ คนนี้นะฮะ ค่อยๆหย่อน ค่อยๆหย่อน เออ บอกเลยว่ามีหนึ่งตัวท้วน <laughs> เฮ้ย แล้วปลามาเยอะมากเลยนะเนี่ย บอกเลย <laughs> ว่าตอนแรกเราให้ฝั่งหนึ่งคือปลาไม่ค่อยมีครับ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าโคตรเยอะ เออ ตอนแรกไม่ค่อยมีนะ อยู่ดีๆก็มาฝั่งนี้เฉยเลย โอ้โห บอกเลยว่าอิ่มกันทั่วหน้าครับผม เรามีห้ากระปุกนะฮะ บอกเลย กินกันฉ่ำๆ บรรยากาศโคตรดีฮะที่นี่ โอ้โห ดูนะฮะ เฮ้ สุดยอดนะ แล้วนี่เราก็นั่งกินมาถึงตอนแบบ ตอนแบบโพล้เพล้จะค่ำแล้วนะเนี่ย ดูเขาเริ่มเปิดไฟนะ บรรยากาศดีเนาะ นี่ ช็อตสุดท้าย บอกเลยว่าท่าต้องแอคไว้ก่อน ทำเป็นเข้ม ทำเป็นเข้ม แล้วนี่ฮะ มีโซนแบบเป็นห้อง private นะครับ เป็นออกแนว เขาเรียกว่าห้องคาราโอเกะ โอ้ ก่อนกลับมันก็ต้องเช็คอินทุกมุม ครับผม โคตรจะดีเลย มุมนี้สวยมาก และนี่ครับผมก็บรรยากาศตอนคืนของที่นี่ครับผมก่อนกลับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมและคลิปต่อๆไปนะ